กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สวัสดี FC ทุกทุกท่าน บ่ว่าอยู่นอกและอยู่ในประเทศพี่น้อง เปิดออกมาก็เห็นหวดเห็นมวยเด้อพี่น้องเอ้ย นึ่งเห็ดพี่น้อง นึ่งเห็ดไปหามาเช้านี่ เฮาสิเอาอันนึ่งเห็ดไปให้นางหมิวกับพี่น้อง พี่น้องเพราะว่าย่านเบื่อเนาะพี่น้อง ก็แม่นอยู่ ก็ขอบใจ ขอบมุกขอบใจที่ว่าเป็นห่วงนางหมิว แต่ว่าเห็ดอันนี้ถือว่ากินมาแต่เหิงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีพิษหยังพี่น้อง เฮาสิเอานึ่งเห็ดไปให้นางหมิวกับพี่น้อง กำลังอันนึ่งแล้ว อายทวนๆ ไปพี่น้อง สิพากันเมือโฮงเฮียน ป้าเถอะ พากันตกคือปุลงหั้นเด้อ
สบายดีป้าลุง
พากันไปไส
เฮียน
ไปโฮงเฮียน นางก่อนเฒ่าแหล่มันสิไปโฮงเฮียน เฒ่ากิด เฒ่าเจยบ่ได้ไป โอ้ย รถก็สีเดียวกันคักเนาะ รถก็สีเดียวกันคักเลย ไป
สบายดีป้าลุง
สวยแล้วนะ ป้าดพี่น้อง หน้ายังบ่ทันได้สวยพะนะ ไป ลงก่อนเถอะลูกล่ะ ลงก่อนแม่ไปลูก อัดประตูดีๆ เด้อฮัม บอกอ้ายเด้อ บอกอ้ายนะ อัดประตูดีๆ พี่น้อง เอานึ่งเห็ดไปให้ยายเฒ่าเพิ่นอยากกินนึ่งเห็ด ปะ ขึ้นยาย ก็ฮ้อนเด้ ปะ ปะ ขึ้นมา บ่ให้หลายได้สิกินอิ่ม ห้องนึ่งเห็ดบักหลายเติบ เห็ดจะเต็มกะต่า ป๊าดโธ่ เฮาก็ได้ 5 ชั่วโมงบ่คิด
เขาคือเมือบ่ล่ะ
เขาสิเมือเลยได้ลอย
สบายดีป้าลุง
เอาเห็ดมาให้ นึ่งเห็ด ฮ้อนมาฮ้อน นึ่งลอยหน่อยนะพี่น้อง นะ นอนยิ้มอยู่ ห้องหลักแหลกหลักแหลก หน้าเต็มปูรูอยู่ เอานึ่งเห็ดมาให้ยาย อันแม่ตาไปหาจักสิได้บ่ได้ จักสิได้บ่ได้ เมื่อวานนี้นางมิวไปหาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่
ไปหาเลาะเห็ด
ม่วนอยู่
ทั้งม่วนทั้งเมื่อยนางวะ กว่าสิหาได้อันดอกหนึ่ง
กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งจะได้ดอกหนึ่ง ม่วนเฉย
กิโล ว่าสาวบัวไลไปหามื้อเช้านี่ย่างฮอดบ่ทั่วซ้ำได้กะต่าหนึ่งแล้วพากันมา
แฮ่งกะสิม่วนแล้วแนวนั้นเนาะ
ออนวานนี่ลงไปเอาเห็ดอันดำเดียวมาแกง เออ จะบ่ไปทางนี้
โอ้ย ยามมื้อเช้าน่ะนอน ยามมื้อแลงน่ะเพิ่นแอบ
แอบยามมื้อคืนคือกัน
มื้อคืนนี่กะเพิ่นลุกมาเล่นบ่ จนบ่ได้นอน เพิ่นหิวนอนในมื้อคืนนี่ได้
มื้อเช้าเกลือแล้ว
ยังเช้านี่ โอ้ย เสียงพัดลมบ่เดี๋ยวนี้พี่น้อง พัดลมฮาตาริเพิ่น โอ้ ทางนั้นก็ว่าทางนั้น โอ้ ป๊าด บิดคิงผู้ ปุ้ย
นางเอกเนาะ
พี่เลิก
หามันตลอด
ยังบ่ทันได้ไป หากะนึ่งเห็ดแล้ว ไปแล้วก็ซอยหมู แล้วก็หมักไว้เข้าตู้เย็น แล้วก็สิตักแนวอยู่แนวกิน สิเอาลงไปพุ้น ลงไฮ่นา
แม่น กิน ได้กะจักร้อยทำ
โอ้ย กะ 60 วานนี้กะ 60 กะมันอยากหยาบๆ นี่
กะชุม
กินแล้วข้าวนะ
ยัง
ยังบ่ทันกิน
กินข้าวแล้วสิไปซอย วานนี้ว่าสิไปซอยก็จักอีหยังยาจนเพลจะซื่อๆ อีหลีนี่แหละ
บ่
ดำนาตัวเอง
บ่ไปกะอย่า เฮาน่ะสิดำตอนนั้นน่ะ เฒ่าย่านกล้ามันบ่พอบ่
ไปหลกกล้าบ่
สิไปหลกกล้า ฟังเบิ่งนำยาย ยายไปหลกกล้าแต่เช้าพุ้น หากลาวหลกบ่ยากแล้วลาว
ดำนาตัวเองสองไฮ่ผู้ที่เพลก่อน
ก่อน เอ้า
กะซักเสื้อผ้า
ผู้เดียวแม่มึง ผู้เดียวว่าแม่มึง
ชุมเฮาก็ลงกับอาคี
บ่
กับอีแม่ก็ลง สี่คน
วันนางไปดำนาสองไฮ่จนเพล
ไฮ่ยาว
ไฮ่ยาว
เอามันนอนเนี่ยนี่ มันอุ้ย เดี๋ยวพี่ก่อน เอานมให้กินกับไข่อยู่ เอาได้อยู่
ว่าน้องขี้มันเหี่ยว
มันเป็นเหี่ยวคนเนาะ ไปให้กูอุ้มกูโจม กูย่านหลุดมือ บ่หยังดอก โจมก็ทักเพิ่น
ยายเอาก็ย่านหลุดมือลาวอะ จังนั้นเวลามันไห้มันฮ้องเนาะ
จังว่ากูบ่กล้าเอาแนวนี้แหละ คันมันอันฮู้นอนฮู้อยู่นี่ กูก็ย่อขึ้นเอาออก พายเขายังไคแน่ ไปพายอุ้มให้โจม กูพาล้มพา
ก็สิเจ็บซะ
มันนั่นแหละสิเจ็บ กูนี่ไคอยู่ ผู้ใหญ่ ฉันย่านบ่แพ้ ย่านบ่แพ้มันน่ะ ตัวเองนี่แหละมันฉกๆเฉกๆเนาะ พาล้มแล้วมันก็สิเฮ็ดได้ บ่เจ็บบ่ จังบ่สามารถ ไปที่ตัวเองก็ยังไคแน่ ครึ่งเอา
พันยังมีน้อยซะ
นั่นแหละ
แต่เฮาอุ้มเฮายังระวัง
บ่ คันซ้ำบักอันน่ะกูเอาได้อยู่ เป็นหยังจังว่า มันอันคันมันล้มก็มันจักมันสิเจ็บก็กูสิเจ็บ
จะบ่เกี่ยวนะ
มันใหญ่ มันจักยั่ว อันนี้ติบ่จักยั่ว
มันจักยั่วเด็กน้อยน่ะ เอานั่นเอานี่ให้มันเบิ่งดิ
อันนี้มันแบบ
อันนี้จักสิเอาหยังให้มันเบิ่ง
ไหลไห้พี่น้องเอ้ย
ไหลไห้ กลางคืนก็มีแต่ไหลไห้จังซี่แหละ
ยังกลางคืนก็ไห้แหว่ แล้วก็แม่นไห้โลด เนี่ยผัดว่าไหลไห้
คนบ่ได้จอดแล้วบัดนี้ ตื่นเต้น เอาหมดแล้วบ่ เครื่องไปชังแล้วบ่ ปึ้มซอมิกเอาแล้วบ่
ไหลไห้ ยังกลางคืนก็ไหลไห้
ไปเขาบอก อีอ้อยเมือแล้วบ่
หน้าเต็มปูลูเป็นตาซังเนาะ หน้าเต็ม
มันกินบ่อิ่ม ตะกี้มันกินบ่อิ่ม มันกินนมบ่อิ่ม
ตะกี้มันกินนมบ่อิ่ม
มันจะกินนมอยู่มันบ่อิ่ม
แต่กะบาบ
ก็ไม่ให้มันกินนมอันนี้เลยนะ ก็สิไข้ไปดอก ดอกมันก็สิบ่เจ็บดอก
มันเซาเลยเด้ ถ่ายก็เซา
นั่นแหละ มันไข้แล้วมันเซาแหละ แต่ว่ามันสะดุ้ง มันไหลไห้
นี่
มันสะดุ้งกับมันสิไห้เอาคิงเก่า มัน
จะมาสิหน้าเต็มปูลูปูลูขึ้นบ่ซั่นน่ะ
ถ้ามันนอนอยู่เนี่ยนี่มันบ่ไห้บ่ฮ้อง เออ กูเอาได้อยู่แล้ว นะ กูจะปล่อยซื่อๆ
เอามันไห้แล้วมันบ่เบิ่งไผ อุ้มเลาะอยู่คือว่านี่
นางมิวนั่นเมื่อวานนี่ลูกนางไห้ นางบ่จักแนวเฮ็ด นางเลาะอุ้มเลาะอยู่วานนี่ ตอนเช้า วาดวิดคิง มืนตา
อีนิดไปไหน ไปหาเห็ด
ไป ก็ได้วิดคิง วิด เอา
เพิ่นน่ะ เพิ่นเจ็บอันนี้ ไผ
เจ็บคือกัน
เจ็บแล้วว่าเฮาดำนา
ดำนาแล้วมันครึง
เจ็บอยู่แล้วอันนี้ กล้ามขา มันดำนาลงใหม่ไปแล้ว ดำเพิงไปมันก็เซาเอง
เจ้า วิดคิงพี่น้องเอ้ย โห จ้ะ มืนตา น่ะ เป็นตาซัง เต็มคักเต็มแน่ เต็มบ่มีหม่องบกหม่องบาง
บางแต่อันนี้แหละ
<laughs> มั่งแต่เก่งดังบ่ แม่เบิด
ดัง
ดังปากแม่เบิด
ไปเอาปากพ่อก็บ่ได้แล้ว
เอาปากพ่อบ่ได้ ปากปู
ปากพ่อยังว่ามัน ฉันอันลงมาเลย แข้วกระจวง
จวก
แล้วแข้วพ่อมันก็สวากเลย คำเขาเท่ากำปั้น จักหย่ำแหลกบ่แหลก เบิ่งแต่กระโต
ลวบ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 ลงไปเลย
จะหน่าย
พี่น้องยังว่าปั้นน้อยแน่ มันได้ใหญ่ พ่อก็บ่ได้ใหญ่ปานใด
ปั้นข้าวนี่ โอ้ย ส่ำเล็ก โอ้ย
ปั้นน้อยเนี่ยแหละ
มิดไปไส
ไผก็
มิด
นี่
นี่
สิไปพุ้นบ่ โอเคพี่น้อง สาวบัวไลสิลงไฮ่ลงนา เอานึ่งเห็ดมาให้ยาย
ยังตะกร้าสิหาตา
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี